อามินนี่จ๋า ถามถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยกับการมาร่วมงานกับทางไอคอนสยาม
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้รับเลือกมาเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้ค่ะก็รู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นนะคะยอมรับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่เคยได้แต่งชุดไทยจัดเต็มแบบนี้อะค่ะตั้งแต่แต่งตัวก็รู้สึกขนลุกขนลุกซู่เลยค่ะดีใจเป็นเกียรติมากๆจริงๆค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของมินนี่เลยป่ะที่ได้โอกาสแต่งชุดไทยเต็ม
เป็นครั้งแรกที่ได้แต่งเต็มขนาดเนี้ยค่ะแบบว่าคือเย็บสดกับตัวเลยใช่แล้วก็เครื่องประดับทุกชิ้นคือมี
เออ
story แล้วก็
อ่า
มีค่าล้ำค่ามากๆนะคะหนูก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ใส่
งั้นรีวิวให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าชุดวันนี้มีอะไรยังไงบ้าง
โอ้โฮชุดวันนี้ใช่ไหมคะอันดับแรกนะคะคือเป็น ทองแล้วก็มีทั้งกำไลก็คือต้องไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงใช้คำศัพท์ว่าอะไรแบบว่า layer
เออ
layer อย่างงี้สวยงามนะคะมีแหวน 8วงหนูเป็นคนเลือกเองด้วยแหวนนะคะแล้วก็มีสไบแล้วก็สะพัด ใช่ ใช่ ก็ มี story แล้วก็ที่หนู proudly present นะคะมีเข็มขัดนะคะตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเป็นตัว M ด้วยอะ
อ๋อ
เป็น M มาจากชื่อหนูมินนี่
มินนี่ที่หัวหนักไหมลูกเครื่องที่หัวหนักไหมลูก
ตอนแรกไม่หนักเท่าที่คิดไว้ค่ะพอใส่มาเนี่ยสักหลายๆชั่วโมงก็เริ่มตึงๆแล้วค่ะ
อ่า
ใช่
กับบรรยากาศงานวันนี้งานสงกรานต์ปีนี้
อุ๊ยวันนี้ครึกครื้นมากๆนะคะแล้วก็มีแฟนคลับ Neverland จากต่างประเทศก็บินมาดูกันเยอะมากๆค่ะก็ดีใจแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆก็มาดูกันเยอะมากๆค่ะก็ดีใจคนเยอะคนเยอะมาก
การกลับมาทำงานในประเทศไทยช่วงนี้เป็นไงบ้างมินนี่
ดีใจค่ะเหมือนช่วงนี้หนูมีโอกาสได้กลับมาทำงานที่ไทยบ่อยขึ้นก็เลยรู้สึก อิ่มเอมแล้วกันค่ะดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆที่ไทยบ่อยด้วย
มีโอกาสไปเที่ยวไหนบ้างไหมมินนี่ช่วงสงกรานต์
ความจริงงานวันนี้คือหนูเพิ่งถึงเมื่อเช้าค่ะแล้วก็มางานเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าหนูก็บินกลับเลยเพราะมีงานต่อที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ
ใช่
งานที่เกาหลีช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะยุ่งๆอยู่แล้วก็เตรียมพอดีเพิ่งโปรโมตอัลบัมล่าสุดไปนะคะแล้วตอนนี้ก็เตรียม รอทำอัลบัมใหม่
อัลบั้มใหม่ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับมินนี่
อุ๊ยบอกได้ไหมนะก็ประมาณเกือบๆประมาณสัก30%แล้วกันค่ะ
อืม
ใช่เริ่มทำเพลงกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างกับกระแสของเราที่แบบว่าดีขึ้นดีวันดีคืนกับ
โอ๊ยดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับเสมอเลยค่ะเพราะว่าคืออย่างแฟนคลับที่ไทยบางทีช่วงก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาเจอแฟนคลับบ่อยเท่าไรใช่ไหมคะแต่ก็เขายังคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจหนูรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะช่วงนี้ก็พยายามกลับมาที่ไทยบ่อยขึ้นจะได้เจอแฟนๆให้หายคิดถึง
มินนี่มีโอกาสอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เขียนถึงเราบ้างไหม
มีบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่หนูจะชอบส่งมาให้ดูว่าเฮ้ยมีคอมเมนต์อย่างงี้อย่างงี้นะวันนี้สวยนะเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างว่ามันเป็นกำลังใจให้ในการทำงานของเรามากน้อยขนาด
เป็นค่ะเป็นกำลังใจให้หนูเยอะมากๆรู้สึกบางทีก็มีบ้างที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเห็นกำลังใจของแฟนคลับหรือว่าทุกๆคนหนูก็มีกำลังใจก็รีบอยากทำงานรีบปล่อยผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ
พอเรามีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศเมื่อกี้เจอแฟนคลับเดินไปหาด้วย
ใช่ๆใช่ค่ะมีคุณยายท่านหนึ่งนะคะมาแบบว่าอวยพรหนูด้วยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเพราะหนูคิดถึงบรรยากาศงานสงกรานต์ที่ไทย
เป็นไงว่ามีคุณยายคนหนึ่งมาแบบว่า
มากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้กลับมาช่วงสงกรานต์หลายปีแล้ว
กี่ปีแล้วว่ามินนี่
หนูว่าตั้งแต่เดบิวต์ไม่ได้กลับมาช่วงสงกรานต์เลยค่ะใช่ประมาณหนูว่า7ปีได้แล้วอะค่ะใช่
มันเลย เปลี่ยนไปไหมพอมาเห็นบรรยากาศ
ครึกครื้นมากค่ะหนูดีใจที่แบบว่าเหมือนคือมีชาวต่างชาติเลยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานที่ประเทศไทยเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่ามีหลายๆท่านที่รู้จักบอกว่าเฮ้ย มาประเทศไทยช่วงนี้มาสงกรานต์เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่คนรู้จักงานสงกรานต์เยอะเยอะมากขึ้น
อย่างกระแสมินนี่ที่บ้านเราเป็นไงบ้างอะที่ได้ประกาศ
ไม่แน่ใจว่าดีไหมแต่ก็เหมือนจะมีวันนี้ก็น่าจะมีคน
มาให้กำลังใจเยอะนะ
รู้จักหนูเยอะขึ้น <laughs> ใช่ก็ดีใจค่ะทุกคนแบบว่าให้การต้อนรับหนูอย่างอบอุ่นมากจริง
งั้นมินนี่ฝากผลงานมินนี่เลยค่ะลูก
ๆค่ะก็ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยG-Idle เพิ่งปล่อยอัลบั้มที่2ไปนะคะ Two นะคะก็โปรโมตเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมอัลบั้มใหม่ยังไงเร็วๆนี้ติดตามชมกันได้แน่นอนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มินนี่แล้วก็พวกเรา G-Idle ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วมินนี่อวยพรปีใหม่สงกรานต์ไทยหน่อย
ค่ะก็ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะปี 2567 นะคะก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เล่นน้ำก็เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
โอเคมินนี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ